วันนี้เราจะมาทดสอบว่า ตัวน้ำว่านหางจระเข้เอสเวล่าของเราเนี่ยสามารถช่วยต้านอนุมูลอิสระได้หรือเปล่าเมื่อเทียบกับว่านหางจระเข้ทั่วไป อันนี้คือเบตาดีนนะคะ ซึ่งมันจะมีตัวไอโอดีนนี่ถ้าเกิดว่าเราใส่ลงไปแล้วเนี่ย ตัวน้ำว่านเนี่ยจะสามารถช่วย ทำให้เบตาดีนเนี่ย สีหายไปเลย ค่ะก็เปรียบเทียบกับว่ามันช่วย ต้านสารอนุมูลอิสระได้ทดสอบนะคะ อันนี้เป็นว่านหางจระเข้ทั่วๆไป เห็นไหมคะ ใสเลยค่ะ มันสามารถช่วยต้านสารอนุมูลอิสระได้ ใสเหมือนเดิมเลย ถ้าเทียบกับ ว่านหางจระเข้ทั่วไปที่บอกว่า เนี่ยที่บ้านฉันก็ปลูกว่านหางจระเข้เหมือนกันนะ ฉันก็หยิบมากินได้ เป็นไงบ้างคะ ประสิทธิภาพต่างกันมากเลย ฉันแนะนำว่าดื่มเอสเวล่าอย่างน้อย สองถ้วยเล็กนี้เท่านั้นนะคะ สามารถช่วยได้